War halbe Stunde bis eine Stunde am längsten. Schlafen
แหมดูสาวน้อยสาวน้อย
เยอะเยอะเพราะยกไม่ขึ้นหรอก ได้ทีละข้อ
<laughs> พี่บอยดูตัวน้องด้วย <laughs> ตัวหลานด้วย จะเอาทีสามก้อนนะ
หุ่นแอลลี่ดูแล้วแบบ
แต่แข็งแรงนะเนี่ยพัวไม่ใช่เบาๆนะ
ตอนเด็กๆนะ
ได้
ทำไมมามีให้ คนนั้นเข้ามาล่ะ
เข้าได้ลูกคนน้อยเข้าได้ทีละ20 คนเลยเหรอ
แอลลี่หุ่นเหมือนแม่
แอลลี่ก็แข็งแรงนะนี่มันหนักนะพัวเนี่ยไม่ใช่เบาๆนะเนี่ย อ้าวมัวแต่มอง <laughs> มัวแต่มอง
หมอว่าตอนเล็กๆก็ต้องเก็บ แต่หมอจริงจังกว่าแอลลี่เยอะเลย ตอนเด็ก
เก่งนะเนี่ยโอ้โหยกข้างบนด้วย
ตอนเด็กหมอจริงจัง
บ้าช้างสุดๆนะอยู่แต่กับช้าง
นี่
อันนี้แอลลี่กับ น้องๆยังเป็นแววแบบ มาเพราะว่าแม่มาทำตามแม่สนุกสนุก ตอนเด็กๆหมอไม่สนใจใครเลย
แอลลี่เก็บขี้ช้างด้วย
ไม่ต้องเอาไปด้วย
หุ่นนางแบบ หุ่นแต่หุ่นเขาดีกว่า
เอาหมดเลยเหรอ หุ่นทุกไหวนี่เหรอ
เข้าไปหมอของ
โอ้ย
หมอแบบน่าจะเป็นหมอไปเดินแบบ
โตเขาจะสูงนะนี่
ใช่เขาสูง
จะสูงเหมือนแม่พ่อนะ สูงเหมือนพ่อไปเป็นนางแบบเลย
น่าจะสูงได้พ่อ 193
โอ้โห
พี่โม193
หุ่นในแบบหุ่นในแบบ อ้าวหญิงเล็กอ๋อหญิงเล็กไปนู่นแล้ว
บอยมาพาดก่อนเดี๋ยวหมอไปกิน